สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meesuk Stories ชอบฟังนิยายแบบนี้กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นิยายเสียง เรื่อง เพียงเราใต้จันทรา เรียบเรียงโดยมีสุข บ้านทรงโบราณหลังใหญ่ ตั้งอยู่เงียบๆ ท่ามกลางตึกสูงในเมืองหลวง หน้าต่างบานโค้ง มีผ้าม่านลูกไม้จางซีด แสงไฟสีส้มอบอุ่นจากโคมหน้าบ้าน ส่องวูบไหว ใต้เงาจันทร์เต็มดวง ภาคินถือกล่องเอกสาร สีหน้าเหนื่อยล้า แต่ตื่นเต้นกับบ้านใหม่ เขากำลังจะย้ายเข้าบ้านใหม่หลังนี้ ซึ่งเป็นน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานหนัก และทามเจ้าของบ้านเก่าได้ขายให้กับเขาในราคาที่ค่อนข้างถูก ภาคินได้เดินลากกระเป๋าเข้าไปในบ้าน หลังจากเปิดประตูเข้าไป เขาก็ได้กลิ่นไม้เก่า กลิ่นบ้านที่อับ และบ้านก็ดูใหญ่กว่าที่เขาคิดไว้ เขาได้เดินดูรอบบ้าน เห็นสภาพบ้านที่เก่า แต่ตกแต่งไว้ดี ในห้องโถงมีหน้าต่างกระจก โค้งบานใหญ่ที่มองออกไปเห็นพระจันทร์เต็มดวง ลอยอยู่เหนือยอดตึก ในระหว่างนั้น เขาก็ได้พูดว่า
บรรยากาศตรงนี้สวยจัง หายเหนื่อยเลย อยากหยุดเวลาไว้ที่ตรงนี้ แล้วจันทร์คืนนี้ก็สวยมาก เสียดายที่ไม่มีใครดูด้วยกัน บ้านที่ขายถูกแบบนี้ คงไม่ใช่เพราะมีอะไรที่คนไม่กล้าอยู่หรอกนะ
บ้านทั้งหลังเงียบสงัด แสงโคมไฟสลัวสลัว ภาคินตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงบางอย่าง เขาเดินลงมาด้วยความงัวเงีย และพบกับหญิงสาวแปลกหน้ากำลังนั่งอยู่บนโซฟา จากนั้นเขาได้ตะโกนขึ้นมาว่า
เฮ้ย มีคนอยู่ในบ้าน คุณเป็นใคร เข้ามาได้ยังไง
ฉันอยู่ที่นี่มาตลอด
อย่ามาพูดแบบนี้นะ ฉันเพิ่งซื้อบ้านนี้และย้ายมาเมื่อวาน คุณบุกรุกนะรู้ไหม เดี๋ยวผมจะเรียกตำรวจ
อย่าทำแบบนั้นเลย ที่นี่คือบ้านของฉัน ก่อนคุณจะมาอยู่ ไม่ต้องกังวล ฉันไม่ได้จะทำอะไร ฉันแค่อยากอยู่เงียบๆ นั่งอ่านหนังสือตรงนี้
ภาคินเขาถอนหายใจ รู้สึกหงุดหงิดสับสน และสุดท้ายก็เดินกลับขึ้นไป และพึมพำว่า บ้านราคาถูกก็เพราะแบบนี้สินะ แสงอาทิตย์อ่อนๆ ส่องลอดม่านเข้ามาในห้องนั่งเล่น ทุกอย่างดูเป็นปกติ ยกเว้นวารินที่หายไปแล้ว ไม่มีร่องรอยของเธอเลย เหมือนเมื่อคืนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ภาคินได้เดินสำรวจรอบบ้าน ทุกห้อง ทุกที่ ก็ไม่เห็นมีใครอยู่ และไม่มีสิ่งของใดๆอยู่ หลังจากนั้น ภาคินได้ยกมือขึ้นลูบท้ายทอยของตนอย่างสับสน เขาพยายามใช้ความคิดว่า นี่เขาฝันไป หรือนี่มันคือเรื่องจริง เขาเปิดกล้องวงจรปิดขึ้นมาดู นั่งดูย้อนไปย้อนมา แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆเลย เขาได้แต่ถอนหายใจ และคิดว่า ความฝันหรอ แต่ทำไมมันเหมือนจริงขนาดนั้นล่ะ ภาคินนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะในห้องนั่งเล่น เปิดไฟแค่โคมไฟข้างโต๊ะ แสงนวลอ่อนสลัว บรรยากาศเงียบงัน ขณะกำลังจดจ่อกับงาน ภาคินรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง เขาจึงหันมองไปทางโซฟา
เธอนี่มันอะไรกันแน่ ฉันฝันอีกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ฝันหรอกภาคิน
งั้นคุณเป็นใครกันแน่ เข้ามาในบ้านผมได้ยังไง
ฉันไม่เคยจากที่นี่ไป แค่ตอนกลางวันคุณมองไม่เห็นฉันเท่านั้นเอง ฉันเป็นเพียงแค่บางสิ่งที่ยังอยู่จนกว่าจะถึงเวลาไป
ภาคินพยายามค้นหาประวัติเดิมของบ้านหลังนี้ เขาต้องการรู้เบื้องหลังและทุกอย่างให้ชัดเจนมากขึ้น ว่าที่ที่เขากำลังอยู่เป็นยังไงกันแน่ เขาขมวดคิ้ว คลิกเข้าไปอ่านบทความข่าวเก่าๆ และพบกับข้อมูลว่า วารินเสียชีวิตเมื่อ ห้า ปีก่อน อายุ ยี่สิบสาม อยู่ที่นี่กับพ่อแม่ ภาคินได้แต่พึมพำว่า
เป็นไปไม่ได้ ถ้าเธอตายไปแล้ว แล้วที่ฉันเจอทุกคืนล่ะ
ต่อมาบรรยากาศในบ้านเงียบสงบ โซฟาตัวเดิมมีวารินนั่งอยู่ ภาคินได้เดินเข้ามาช้าๆ ในความมืดที่มีเพียงแสงโคมไฟและแสงจันทร์ส่องผ่านผ้าม่าน เขาไม่ไล่เธออีกต่อไป แต่เริ่มต้นถาม
เธอชื่อวารินใช่ไหม
คุณเริ่มจำชื่อฉันได้แล้วสินะ
ฉันไปหาข้อมูลมา เธอเสียชีวิตไปแล้วตั้งห้าปี
แต่ฉันยังไม่จากไป ฉันยังต้องอยู่ที่นี่
เพราะอะไร ทำไมถึงยังต้องอยู่ที่นี่
ที่นี่เป็นบ้านของฉัน เป็นที่ที่ฉันเคยอยู่มาก่อน และฉันก็ยังไม่ได้เห็นพระจันทร์ครั้งสุดท้ายกับใครสักคน
หลายเดือนต่อมา จากความรู้สึกแปลก ความรู้สึกกลัว ได้กลายเป็นความผูกพันเล็กๆ จากการที่ต้องเห็นกันทุกวัน ภาคินก็ได้เลิกกลัว เขาเริ่มชินกับการมีวารินอยู่ในบ้าน ทั้งสองต่างนั่งอยู่ในห้องเดียวกัน แม้ไม่พูดอะไรมาก แต่ก็ไม่รู้สึกแปลกอีกต่อไป ในคืนหนึ่ง ภาคินนั่งฝั่งหนึ่งของโซฟา กำลังเปิดหนังสืออ่าน ข้างๆเขาได้ถามเธอว่า
เธออ่านหนังสือเล่มเดิมทุกคืนเลยนะ ไม่เบื่อหรอ
ฉันอ่านไม่จบสักที เวลามันเหมือนไม่เดินเลย
แต่ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาในช่วงกลางคืนนี้ช่างเดินไปเร็วเหลือเกิน
คุณหมายถึงอะไร
หมายถึงเวลาที่ฉันอยู่กับเธอมันสงบเกินไปจนฉันไม่อยากให้มันหมดไปนะสิ
วารินเธอไม่ได้ตอบอะไร เธอแค่ยิ้มจางๆ แล้วก้มลงอ่านหนังสือต่อ ท่ามกลางพระจันทร์ที่ลอยนิ่งอยู่กลางฟ้า ใต้แสงนั้นเขาทั้งสองคนกำลังนั่งอยู่ข้างกันอย่างเงียบสงบ จากความเงียบงันวันแล้ววันเล่า วารินรู้สึกถึงบางอย่าง รับรู้ถึงความรู้สึกดีจากการได้อยู่กับภาคินในทุกๆคืน เธอจึงได้ยอมเปิดใจที่จะยอมพูดสิ่งที่อยู่ในใจของเธอออกมากับภาคินเป็นครั้งแรก โดยพูดว่า
ฉันไม่เคยมีโอกาสได้รักใครเลยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
แล้วเธอชอบอยู่แบบนี้หรอ อยู่คนเดียวกับหนังสือกับพระจันทร์
ฉันเคยคิดว่าพระจันทร์อยู่เป็นเพื่อนฉัน แต่พอไม่มีใครให้รอ ฉันก็ไม่รู้จะมองมันไปทำไม
ในขณะนั้นภาคินได้ตอบเธออย่างอบอุ่นว่า
ตอนนี้เธอมีฉัน เธอไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะ
บรรยากาศที่ใกล้กันมากกว่าเดิม แสงไฟในห้องอบอุ่นกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เสียงฝนตกนอกหน้าต่างดังเบาๆ วารินนั่งใกล้กับภาคินมากขึ้นกว่าเดิม ขณะภาคินหลับตาฟังเสียงฝน ทั้งสองไม่ได้พูดอะไรกัน แต่ความรู้สึกของทั้งคู่เริ่มแปลเปลี่ยน หลังจากฝนหยุดลง ทั้งคู่เริ่มพูดถึงความรู้สึกที่เริ่มมีต่อกัน โดยวารินเริ่มพูดก่อนว่า
เธอรู้ไหม ทุกครั้งที่ฉันมองจันทร์ ฉันเคยภาวนาอยากมีใครสักคนมานั่งข้างๆแบบนี้
แล้วตอนนี้เธอยังภาวนาอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่แล้ว หลังจากได้พบกับเธอ
งั้นฉันขอสัญญาว่าจะนั่งตรงนี้ตราบเท่าที่เธอยังอยู่
วาริน เธอได้ยิ้มเบาๆ น้ำตาเอ่อเล็กน้อย ก่อนพยักหน้าตอบรับ หลังจากที่วาริน เธอได้รู้สึกว่าเธอสมหวังเหมือนทุกอย่างที่เธอต้องการได้ถูกเติมเต็ม ร่างกายของเธอเริ่มมีความโปร่งแสงเล็กน้อย ภาคินมองเห็นความผิดปกตินี้ แล้วเริ่มรู้สึกกลัวว่าเธออาจกำลังจะหายไป เขารู้สึกกังวลมาก พร้อมพูดว่า
วันนี้เธอดูแปลกไปนะ
ฉันก็เพิ่งรู้สึกเหมือนกันว่าทุกอย่างมันเบาบางลง
ที่เธอพูดหมายความว่ายังไง
บางทีช่วงเวลาที่ควรจากไปกำลังจะมาถึง
ภาคินรู้สึกเศร้ามากกับสิ่งที่เกิดขึ้น ถึงแม้เขาจะรู้ว่าสิ่งนี้อาจจะต้องเกิดขึ้นจริงในสักวัน แต่มันก็เหมือนกับทุกอย่างเร็วเกินไปที่จะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้ หากเขาจะไม่ได้เห็นวารินอีกแล้ว เขาจะรับมือกับมันยังไง หลายคืนผ่านไปกับการบางเบาเรื่อยๆที่ตัวของวาริน วารินนั่งอยู่ริมหน้าต่างตามเดิม ทว่าเธอไม่อ่านหนังสืออีกแล้ว ภาคินเดินเข้ามานั่งข้างๆ เหมือนเขาจะรู้ว่าคืนนี้อาจเป็นคืนสุดท้ายของวาริน พร้อมกันนั้น วารินก็ได้พูดว่า
ฉันไม่เคยกลัวการจากลาเลย จนได้พบเธอ
ฉันไม่รู้จะอยู่โดยไม่มีเธอได้ยังไงแล้ว
เธอแค่ต้องอยู่ ใช้ชีวิตให้ดีแทนฉัน ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันรู้ว่าการรักใครสักคนมันสวยงามแค่ไหน
สิ้นเสียงของเธอพูดจบนง วารินก็ได้จางจนหายไปในที่สุด ภาคินอยู่ในสภาวะที่เศร้า เขายังไม่ชินกับการไม่มีวารินอยู่ เขายังคงมานั่งเฝ้าทุกคืนในที่ที่วารินเคยนั่งอ่านหนังสืออยู่ แต่ไม่ว่าจะกี่คืน พระจันทร์ก็ยังคงขึ้นที่เดิม ทว่ามีเพียงเธอที่ไม่อยู่แล้วจริงๆ ถึงแม้จะรู้อย่างนั้นก็ตาม เขาก็ยังรอเธออยู่ในที่เดิม และภาวนาขอให้เธอมีแต่ความสุขในทุกๆที่ที่เธอไป ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ยังมีนิยายเรื่องอื่นๆให้รับฟังอีก เชิญเข้าไปรับฟังเพิ่มเติมได้เลยค่ะ